ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากนะครับสำหรับมหากาพย์ของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปครับที่มีดาราแถวหน้าอย่างบอสมินบอสแซมและบอสกันกันตถาวรเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่จนต้องติดคุกติดตารางและก็กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงไทยล่าสุดครับเพจดังออกมาเตือนแล้วครับเหล่าบรรดาแม่ทีมของดิไอคอนที่ชอบแย้วๆใส่สื่อกับพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยให้ระวังตัวให้ดีเพราะหลักฐานเด็ดถึงมือหนุ่มกรรชัยแล้วในเพจดราม่าอดิตครับได้มีการโพสต์ข้อความถึงเหล่าแม่ทีมที่ชอบเย้ยวๆใส่สื่อกับพิธีกรดังหนุ่มกรรชัยให้ระวังตัวให้ดีเพราะหลักฐานเด็ดถึงมือแล้วโดยบอกว่าเอาจริงๆกูว่าแม่ทีมทั้งหลายที่หุบปากอยู่เงียบๆดีกว่ามั้งจะบอกให้รู้ว่าข้อมูลหลังบ้านพวกมึงนะถึงมือเฮียหนุ่มกับสื่อหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกข้อมูลในเว็บของบริษัทที่เอาไว้แจกจ่ายให้ลูกทีมเอาไปโพสต์โปรโมทเอกสารที่ส่งเวียนกันในลูกทีมและแม่ทีมทั้งหลายแหล่หรือพวกไฟล์วิดีโออบรมสัมมนาของพวกแม่ทีมที่พวกมึงสอนลูกทีมว่าให้ไปชวนเชื่อแบบไหนกับพวกสาวครูที่มึงพยายามลบๆกันแทบเกลี้ยงหลังจากบอสมึงถูกจับก็ไปถึงสื่อเกือบหมดแล้วนี่กูนั่งดูละครสั้นของบรรดาพวกบอสมึงที่ทำเล่าชีวิตประวัติกำลังนั่งขำอยู่เลยเนี่ยไปเย้ยวๆใส่สื่อกับเฮียหนุ่มมากๆเดี๋ยวเขาเปิดออกมามากกว่านี้พวกมึงจะไม่มีแผ่นดินให้ซุกหัวอยู่กันนะปลอหลังบ้านมึงจัดไฟล์เป็นระเบียบดีนะอันนี้ชื่นชมดูง่ายดีขณะที่ในเรื่องคดีความครับคุณผู้ชมก็มีความคืบหน้าเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายจับล็อต2ที่ต้องรอลุ้นกันว่าใครจะโดนบ้างหรือแม้กระทั่งการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับบอสทั้ง18รายพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้หารือกับทางด้านของพลตำรวจตรีพุทธิเดชบุญกระพือครับผู้บังคับการปอส.เกี่ยวกับการต้องแจ้งข้อหากับบรรดาบอสทั้ง18คนเพิ่มเติมโดยมีรายงานว่าสำหรับฐานความผิดที่จะแจ้งเพิ่มนั้นมีข้อหาร่วมกันกระทำความผิดฐานฟอกเงินเป็นหลักนอกจากนี้นะครับอาจมีข้อหาอื่นประกอบด้วยเช่นความผิดพรกการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนรวมถึงข้อหาย่อยๆคืออ้างยี่และซ่องโจรเนื่องจากกลุ่มผู้ต้องหามีพฤติกรรมเป็นขบวนการในลักษณะขององค์กรอาชญากรรมอีกด้วยสำหรับการแจ้งข้อหาเพิ่มนั้นพนักงานสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจะเข้าไปแจ้งข้อหากับผู้ต้องหาทั้งหมดในเรือนจำคาดว่าจะสรุปข้อหาทั้งหมดที่จะแจ้งเพิ่มเติมได้ภายในสัปดาห์นี้ซึ่งจะมีทีมสืบสวนของกองปราบเป็นทีมหลักในการตรวจสอบเส้นทางการเงินและสถานะทรัพย์สินของผู้ต้องหาแต่ละรายเพื่อหาหลักฐานโยงไปสู่การกระทำความผิดฐานฟอกเงินนอกจากจะแจ้งข้อหาฐานฟอกเงินแล้วคณะพนักงานสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกำลังหารืออย่างใกล้ชิดกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ว่าจะรับสำนวนไปดำเนินคดีต่อตามขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่ เนื่องจากเข้าข่ายหลักเกณฑ์เป็นคดีพิเศษ โดยคาดว่า DSI ก็กำลังพิจารณาอยู่เช่นกัน ส่วนการขยายผลไปยังผู้ต้องหากลุ่มที่ 2 นั้น ขณะนี้พนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมหลักฐาน และให้ชุดสืบสวนแกะรอย ซึ่งจะต้องมีการออกหมายเรียก หรือหมายจับผู้ต้องหาในกลุ่มนี้ต่อไป อย่างแน่นอน อาทิกลุ่มแม่ข่ายต่างๆ รวมถึงกลุ่มพนักงานบริษัทบางส่วน ที่เกี่ยวข้องกับการลงนามในเอกสารที่มีผลทางกฎหมาย ซึ่งคงต้องใช้เวลาในการตรวจสอบหลักฐานอีกสักระยะหนึ่งขณะเดียวกันนะครับตำรวจสอบสวนกลางก็มีการแจ้งความคืบหน้าในคดีของ The Icon Group เนี่ยนะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายที่มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ยอดรวมสะสมนะครับระหว่างวันที่ 10 ถึง 21 ตุลาคม 2567 ยอดรวมนะครับ 2,963 ราย มูลค่าความเสียหายเฉพาะที่สอบปากคำแล้ว 983 ล้านบาท
ออกมาได้บ้างหรือยังคะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังดำเนินการ เรื่องนี้อยู่ นะครับ มีคลิปเสียงอยู่ จำนวนมากพอสมควร แล้วก็ให้ไปดูไลน์ต่างๆที่มันเกี่ยวกับ พูดในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐนะที่จะมามีส่วนเกี่ยวข้องในการรับผลประโยชน์หรืออะไรพวกนี้นะครับ หรือ ใครก็แล้วแต่นะครับที่ไปมีส่วน ได้รับผลประโยชน์ จะเป็นเจ้าที่รัฐหรือจะเป็นประชาชน เพราะตอนนี้นะครับท่านผู้การสอบสวนกลางตั้งให้ผม นะครับเป็นประธานกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้และก็จะมีอำนาจในการที่จะดำเนินคดีกับทุกคน ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในผลประโยชน์
พอเปิดเผยได้ไหมครับบุคคลปริศนาในคลิปเสียงเนี่ยอยู่ในแวดวงไหนบ้าง
ตามที่ท่านได้ยินคลิปเสียงแล้วเนี่ยนะครับ เราให้คำยืนยันว่าเราได้คุยกับบอสพอนะครับ ก็ยืนยันว่า เป็นคลิปเสียงจริงนะครับ แต่ ในรายละเอียดว่าไปพูดถึงใครอะไรยังไงเนี่ย ผมเชื่อว่านักข่าวหรือประชาชนเนี่ยก็น่าจะรับรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นเสียงใคร แต่ตรงนี้ผมขอปิดไว้เป็น ข้อมูลในการที่จะไปสืบสวนต่อนะครับว่าจะ ไปดำเนินการ บังคับใช้กฎหมายอะไรยังไงหรือนะครับ
ได้ครับเจ้าหน้าที่รัฐที่บอกว่ามีองค์กรมีทั้งเจ้าหน้าที่รัฐทางการเมืองทั้งเจ้าหน้าที่รัฐประจำด้วยไหมฮะ
เรากำลังตรวจสอบสถานภาพอยู่ ว่ากลุ่มนี้ มีสถานภาพในช่วง ในพวกที่ เกิดคลิปมาเนี่ยนะครับ เป็นใครอะไรยังไง ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปก็ยากที่จะ ดำเนินการเพราะว่า บอสพรยังไม่ให้ข้อมูลในส่วนนี้ แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย เรามั่นใจว่าเราน่าจะเอาผิดได้นะครับ
มีประมาณกี่หน่วยงานครับท่านครับ
ตอนนี้ ตามคลิปนะตามคลิปก็ ยังไม่ขอเปิดเผยดีกว่า
ประมาณกี่
ไม่ ไอ้หน่วยงาน ของเจ้าหน้าที่รัฐทั่วไปเนี่ยนะครับเจ้าที่รัฐทั่วไป ยังไม่มี ยังไม่พบนะครับแต่ในคลิปเนี่ยที่ในคลิปเนี่ยเรากำลังเร่งดำเนินการอยู่
คลิปเสียงนี้มีการบันทึกตั้งแต่
คือหมายถึงว่ายัง
ยังไม่พบไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ตรวจนะเรากำลังให้ปคท.กองปราบ
ปีไหนอะคะ
ตัวนี้ไปดู
ไปแกะข้อมูลใช่ไหม
คือยังตรวจไม่เสร็จไม่ใช่ว่า
ใช่ใช่
ในส่วนนักการเมืองสสจะเรียกเข้ามาให้ข้อมูลตอนไหนครับ
เราอยากได้คลิปเต็ม พวกเรานักข่าวเนี่ยพวกเรารู้อยู่แล้วว่าคลิปมันมาจากไหนมาจากพยานคนไหน เราอยากได้คลิปเต็ม เพื่อที่จะไปเดินต่อนะครับการที่ได้มา บางส่วนหรืออะไรพวกนี้เราก็ได้แค่ไปตรวจสอบกับพศ ว่าเป็นคลิปที่มีการตัดต่อไหมแต่แล้วถ้าในเรื่องของการยืนยันเสียงเนี่ยพศคงไม่ยืนยันนะครับเพราะฉะนั้น ข้อมูลตรงนี้ต้องไปทำต่อ
แล้วพวกนักร้องครับนักร้องที่มันมีการข้อมูลว่า
คือเป็นคลิป สอเสือ สองคลิป
ของคลิป
แล้วเป็นคลิปของ น่าจะเป็น เครือข่ายของ บอสพอ
เทวดา
นะครับเป็นคลิปเทวดา นะ
ตอนนั้นเป็นคลิปจริงหมดไม่มีอะไร แล้วเทวดาตัวจริงตอนนี้พอทราบยังครับว่าเป็นใคร
ยังขอเวลาทำงาน
เทวดานี่อยู่ในระดับไหนนะคะ ใหญ่ระดับไหน
เราอยากจะเจอเทวดาที่มันคุ้มครองจริง แต่ตอนนี้เรากำลังดูไฟล์ดูคลิปเสียงดูรายละเอียดอยู่ ผมยืนยัน กับพี่น้องประชาชนนะครับ ผมเนี่ยบูรณาการร่วมกับทางปปท.กับปปช.อยู่แล้ว วันนี้ก็ ต้องการให้มานั่งดูให้มานั่งฟัง ให้ยืนยันว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง แล้วก็ หน่วยงานที่บูรณาการร่วมเนี่ยมานั่งฟังเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าเราจะบิดเราจะไม่ดำเนินคดี ถามว่าถ้าเจอ นะครับพวกผมเนี่ย โปร่งใสตรวจสอบได้แล้วก็ดำเนินการจริงนะครับก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชนว่าด้วยความเสียหายที่มันกว้างขนาดนี้ เราคงจะไม่ปล่อยให้บุคคลกลุ่มนี้ นะครับ ไม่ถูกดำเนินคดี รอดพ้นจากอะไรก็คงไม่ใช่นะครับไม่ใช่ผมทำงานคนเดียวผมขอความร่วมมือมาด้วย
มาถึงชั้นนี้แล้วจะมีบอสของเทวดา
เรากำลังดูอยู่ เรากำลังดูอยู่นะครับ ก็ ในฐานะที่ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยท่าน ตั้งให้ผมเป็นคณะทำงานในการดูแลคลิปเสียง แล้วก็มีคณะทำงานของตร.อีกส่วนหนึ่งนะครับ โดยท่าน พี่หวานนะพี่ นะ พี่หวาน
ท่านครับนักร้องนอกจากผู้หญิงที่บอกว่า10 ล้านแล้วยังมีนักร้องคนอื่นไหมฮะที่มาตบทรัพย์แบบนี้ กระบวนการนี้ฮะ
เดี๋ยวเราคงจะต้องไปขอความร่วมมือจากบอสพอ
อ๋อ
ในการที่จะ ขยายผลตรงนี้ไป
แสดงโทรศัพท์มือถือที่คนขับรถเอามาให้และเอกมาให้ตอนนี้เรามีการแกะข้อมูลจากตรงนั้นเนี่ยครับท่าน
ตรงนี้เรากำลัง ต้อง ไปขอความร่วมมือจากบอสพออยู่
เพราะว่า
กำลังตรวจสอบ
เขาติดอะไรอยู่
เรื่องรหัส
อ๋อ
จะมีนักร้องจากกลุ่มอธิบดีกรมการข้าวเข้ามาเกี่ยวด้วยไหม
เรากำลังดูแว่วๆอยู่ว่ามันมีจากไอ้ สอสลาหรืออะไรอย่างนู้นพวกนี้ มาหลายคลิปแต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามีชุด ทำงานเรามอบหมายให้ ไปสกรีนเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ
ตอนนี้ยืนยันพวกนักร้องเรียนเนี่ยได้กี่ราย
ขยายผลยังไงแล้วบ้างอะคะ
ปสไปทำอยู่
ที่ว่าพบ มีรายงานกลับมาว่า
ปสไปทำอยู่แต่ตอนนี้ยังยืนยันไม่ได้ว่ามันเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าเพราะว่า ยอดเงินมันเป็นยอดปกติในการผ่านไปผ่านมานะครับ
แต่เขาบอกพฤติกรรมและเวลามันอยู่ในช่วงที่แบบ
ทุกวันมันก็มี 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 ในช่วงเวลาก็มี นะมันยืนยันไม่ได้มันยืนยันไม่ได้
แต่ยังถือว่าเป็นข้อมูลที่ผิดปกติอยู่
อันนี้เดี๋ยวให้ปสปคบเขาไปทำก่อน เดี๋ยวถ้ามันเกี่ยวกับผมจะพูดแต่ถ้ามันเกี่ยวในเรื่องของการดำเนินคดีตรงนั้นน่ะผมอยากให้ ปคบคณะทำงานของตรทำก่อน
คนพวกนี้นะจะก็พบ
อีกเครื่องหนึ่งที่เปิดไม่ได้เนี่ยค่ะ
ที่แบบตำรวจเขาทราบข้อมูลแล้ว
ตอนนี้ถ้านั่นแหละก็มีทั้งผู้ชายผู้หญิงนะไม่ต้องระบุแต่เดี๋ยว บางส่วนเนี่ยเรากำลัง ตรวจสอบสถานภาพอยู่ นะครับเดี๋ยวถ้ามันคืบหน้าหรือสามารถบังคับใช้กฎหมายได้นะเราจะดำเนินการกระชากหน้ากากออกให้ดู
ครับเห็นมีกระแสข่าวว่าเทวดาตัวจริงคือเป็นตัวย่อปอปลาเอาอ่างนี้ท่านพอรู้ไหมฮะ
ว่าใคร อย่าเพิ่งพูดถึงใครเลยปอปาอ่านผมอยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับพวกเราเนี่ยอยู่ในข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย นะครับไม่ใช่อยู่แบบว่า เพจต่างๆหรือชมรมอะไรต่างๆเอาข้อมูลมาให้แล้วก็พูด ขวาทีซ้ายทีพูดว่ารู้ดีนู่นนี่อะไรนะครับเราคงไม่ทำงั้นเราคงจะ ทั้งผู้การผบ.ตร.ทั้งผู้การ สอบสวนกลาง เราเดินไปตามข้อเท็จจริงนะครับข้อกฎหมายไม่ออกนอกเหนือจากนี้นะครับส่วนเรา สงสัยตรงไหนอะไรยังไงตอนนี้ท่านผู้การบก.เนี่ยท่านเรียกมาสอบหมดคนที่ให้ข้อมูลว่ามีการจ่ายนู่นจ่ายนี่ เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าข้อมูลจริงๆมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาบ่ายนี้
เรื่องของเส้นทางการโอนเงินเรื่อง
คือ วันนี้ประสานแล้วนะครับมันอยู่ในช่วงกักกันโรคอยู่ช่วงนะ หลัง23ถึงจะสามารถที่จะเข้าไปได้ แต่ สามารถณวันนี้สามารถวิดีโอ คอลได้นะครับว่าจะให้การอะไรยังไง ครับ ตอนนี้กำลังประสานกันเพราะว่าเราไม่อยากให้เรื่องช้าตอนนี้ทางคณะทำงานเนี่ย ก็ต้องการไปสอบปากคำนะครับตอนนี้ก็ ถ้า ต้องการจะสอบจริงก็สามารถ วิดีโอคอลได้นะครับแล้วก็ เป็นพยานหลักฐานได้ให้ไปเซ็นได้
แนวโน้มที่เขาจะให้ความร่วมมือไหมคะในการที่จะเปิดนะคะเพราะว่าเครื่องมือถือนี่ค่อนข้างจะ สำคัญ
ผมไม่มั่นใจเรื่องนี้นะครับแต่เราจะทำหน้าที่ให้ดี ให้บอสพอร่วมมือกับเรา
คนพวกนี้ครับที่ท่านบอกว่ามีทั้งนักร้องมีทั้งข้าราชการนักการเมืองอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเป็นตกทรัพย์พวกนี้ถ้าเกิดค้นพบข้อมูลความผิดเนี่ยเข้าข่ายความผิดแล้วเขาจะแจ้งข้อหาอะไรบ้างครับ
ก็ดูว่าเป็นคนธรรมดาหรือเปล่าถ้าคนธรรมดาไม่มีฐานะเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็รีดทรัพย์หรือกรรโชกทรัพย์ไป
ครับ
นะครับส่วนถ้าเป็นเจ้าหน้าที่นี่ก็เข้า148ใช่ไหม
148คืออะไรฮะ
ก็ เรียกรับ อ้าง
ไม่จะเป็นเจ้าหน้าที่ราชการประจำหรือการเมืองเหมือนกันหมดใช่ไหม
ข่มขืนใจเรียกรับ มันมีบางเรื่องที่เรายังมองว่า ดูฐานะ ดูคำอ้างบางทีเขาอ้างว่าเก็บเงิน ถ้าไม่ เก็บเงินไปให้ผู้การหรืออะไรพวกนี้ เราไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าหรือเป็นคำอ้างของเขา
หมายความว่าเก็บไปให้จริงหรือไม่หรือเก็บไปเองอะไรเงี้ย
เราไม่รู้แต่เรา พยายามรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดนะครับ อยากเจอเทวดาแต่จะเจอไม่เจอก็รอดูกันต่อไป นะ
อยากเจอเลยนะฮะ
อยากเจอเทวดา
รวมๆบอสของเทวดา
ระวังนะพวกที่ ทำเพื่อสังคมอะไรพวกนี้พวกนี้จะเป็นเทวดาหรือเปล่านะอย่าไปเชื่ออะไรกันมากมาย
วันนี้
แปลงร่างเหรอคะแปลงกาย
พวกนี้ มีวิธีการปราบปรามทุจริตแชร์ลูกโซ่อะไรเขาอะไรพวกนี้เขามีวิธีเขาจะปรับเขาจะทำเองหรือเขาจะอะไรอ้างเทวดาหรืออะไรไม่รู้
แต่ถ้าพูดนี้คือจะมีคนที่เคยเป็นแกนนำรู้จัก
เราไม่รู้อย่าไปฟังอะไรมากบางที อะไรพระเอกอาจจะเป็นผู้ร้ายนางเอกอาจจะเป็นผู้ร้ายอะไรพวกนี้นะก็ขอให้นั่นเดี๋ยวพวกเรามีหน้าที่เราเป็นเจ้าที่เราจะเดินด้วยพยานหลักฐาน เดี๋ยวใครเกี่ยวข้อง เดี๋ยวอาจจะพวกนี้ก็อาจจะเป็นเทวดาอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะตกสวรรค์ก็ได้ นะโอเคพอยัง
จะเริ่มเรียกเข้ามาเมื่อไหร่คะคนที่เกี่ยวข้องที่บอกว่าอาจจะเรียกเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมจะเริ่มเมื่อไหร่
ฮะ ไม่นาน ไม่นานเฮ้ยจะรีบไปไหนผู้การ
ไม่นานคือสัปดาห์หน้า
ไม่นานไม่นานไม่นานเดี๋ยวกำลังรวบรวมอยู่ผู้การปกกระโดดหนีเลย
สัปดาห์หน้า
นะโอเคนะเอาที่นี้ก่อนนะ
อ่า
เอาพอน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ได้ค่ะ
ครับ